ถ้าหย่ากันแล้วนะครับพ่อแม่ต้องทำอย่างไรบ้างครับหลายคนนะครับมีคำถามเข้ามาหาผมครับว่าเออแล้วสมมุติว่าเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยจัดการไม่ได้แล้วก็คือเลิกกันไปแล้วแล้วก็สายไปแล้วแล้วไม่สามารถกลับมาได้แล้วพ่อแม่เนี่ยจะ move on ไงนะครับโดยเฉพาะคนเป็นพ่อเป็นแม่ที่มีลูกด้วยกันจะจัดการไงแล้วจะทำให้ลูกโอเคแล้วก็มีปมให้น้อยที่สุดนะครับข้อที่หนึ่งนะครับก็คือว่าพอเราเลิกกันเนี่ยมันก็ต้องตกลงกันนะครับว่าใครดูแลลูกคนไหนนะถ้าเป็นไปได้คือว่าลูกชายก็ควรอยู่กับแม่แล้วก็ลูกสาวก็ควรอยู่กับพ่อครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือข้อแรกที่ต้องทำคืออย่าเพิ่งรีบมีใครนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรารีบมีใครณตอนนี้มันจะเกิดผลเสียหลายอย่างครับอย่างแรกก็คือว่าลูกจะเสียใจนะครับเพราะว่าลูกเนี่ยก็เหมือนกับเขารักเรานะครับถ้าเกิดเราไปมีใครเขารู้สึกว่าเขาถูกลดความสำคัญแล้วก็ถูกแย่งความรักไปแล้วจะทำให้เขาเนี่ยมีปัญหากับเราเราพูดอะไรเขาจะไม่ฟังแล้วก็ข้อสองคือเวลาเราเข้าไปในความสัมพันธ์โดยที่เราเนี่ยรีบเข้าไปโดยที่ยังไม่ได้แก้ไขตัวเองเนี่ยเพราะว่าการที่เราเลิกกับคนแรกเนี่ยกับสามีหรือภรรยาก่อนหน้าที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยก็แสดงว่าเรามีปัญหาแล้วก็ถ้าเรารีบเข้าไปในความสัมพันธ์อีกเราก็จะสร้างปัญหาอีกครับเพราะนั้นอาจจะต้องเว้นสักปีหรือสองปีหรือรอให้ลูกโตก็น่าจะดีถ้าเป็นไปได้นะครับข้อที่สองครับก็คือให้อภัยตัวเองนะครับกับการเลิกรานะครับก็คือการเลิกจริงๆก็คือมันไม่มีใครผิดใครถูกมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่ไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้แล้วก็เราอาจจะยังไม่เข้าใจวิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องจริงๆถ้าหลายๆคู่เคยเข้ามาปรึกษาผมหรือมาโคชชิ่งก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้แต่ถ้ากรณีที่มันไปแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องทำคือให้อภัยตัวเองเพราะว่าถ้าเราไม่ให้อภัยตัวเองเนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกผิดแล้วก็จะทำให้เราหงุดหงิดเสียใจนะครับบางครั้งพอเรากลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวเราก็กลายเป็นคนที่ต้องพึ่งพาแอลกอฮอล์พึ่งพาสิ่งเสพติดหรือพึ่งพาการพนันหรืออะไรต่างๆเพื่อทำให้เยียวยาความรู้สึกผิดนะครับแล้วก็ยิ่งเรามีความรู้สึกผิดเท่าไหร่จะทำให้เราส่งผลกับการเลี้ยงลูกทำให้เราแบบระแวดระวังกับลูกมากเกินไปกลัวลูกจะเป็นแบบเรากลัวลูกจะเจออุปสรรคอะไรแบบนี้ก็ทำให้ลูกกลายเป็นซึมเศร้าได้ครับเพราะนั้นพอเราให้อภัยตัวเองสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะรู้สึกดีกับตัวเองเรารู้สึกมั่นใจในตัวเองแล้วก็เราจะรู้สึกมีพลังในการเลี้ยงลูกต่อไปได้นะครับข้อที่สามครับสิ่งที่ต้องทำอีกอันนึงคือเราต้องให้อภัยคู่ของเราครับเพราะนั้นในการเลิกกันหรือทะเลาะกันหรือมีปัญหากันไม่มีใครผิดใครถูกครับมันเป็นแค่คุณค่าหรือความเชื่อที่มันต่างกันนะครับบางคนมีคุณค่าแบบนึงบางคนมีความเชื่อแบบนึงหรือเราอาจจะไม่เข้าใจการเติมเต็มของกันและกันแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายอาจจะนอกใจหรือว่าอีกฝ่ายอาจจะทำอะไรบางอย่างที่มันผิดคำสัญญาต่อกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราให้อภัยเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกดีแน่ๆแล้วแล้วก็ทำให้เรากับเขาเนี่ยสามารถตั้งเป้าหมายเลี้ยงลูกไปด้วยกันนะครับเพราะว่าการที่พ่อแม่แยกกันเนี่ยไม่ได้มีปัญหากับลูกเลยเพราะว่าเรายังสามารถเป็นพ่อที่ดีได้แม่ที่ดีได้แล้วก็ช่วยกันเลี้ยงลูกให้ประสบความสำเร็จได้ครับแต่ถ้าเรายังไม่ให้อภัยเขาสิ่งที่เกิดขึ้นกับหลายๆคู่ก็คือเขาจะไม่ยอมให้พ่อไปเจอลูกหรือไม่ให้ยอมให้แม่เจอลูกและสุดท้ายเราก็อาจจะพูดไม่ดีครับเกี่ยวกับคู่ของเราเช่นแม่บางคนที่แค้นพ่ออยู่ก็จะพูดไม่ดีเกี่ยวกับพ่อให้ลูกชายฟังสิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกชายฟังแล้วจะเกลียดความเป็นพ่อแล้วทำให้เขาอาจจะกลายเป็น loser หรืออะไรก็ตามครับก็เหมือนกันครับคือผู้หญิงบางคนที่แบบว่าได้ยินกิตติศัพท์พ่อว่าทำไม่ดีมาอะไรแบบนี้สุดท้ายกลายเป็นว่าเขาก็มีมุมมองไม่ดีต่อเพศชายและอาจจะทำให้เขาแบบไม่กล้าแต่งงานไม่กล้ามีชีวิตคู่หรือไม่กล้ามีลูกเลยนะครับเพราะนั้นพอให้อภัยกันแล้วช่วยเลี้ยงลูกแน่นอนครับลูกจะ มันไม่ได้รู้สึกขาดเลยเพราะว่าจริงๆแล้วพ่อกับแม่ยังเหมือนเดิมแค่เดินคนละทางครับข้อที่สี่นะครับก็คือเราจะต้องเริ่มพัฒนาตัวเองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะต้องพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับการจัดการจิตใจตัวเองครับก็คือจิตใจตัวเองเนี่ยยิ่งตอนที่เรามีปัญหาการอกหักหรือเลิกลากันไปมันจะเกิดแผลใจครับถ้าเราไม่จัดการตัวเนี้ยแผลตัวนี้อาจจะทำให้เราเนี่ยซึมเศร้าไม่มีพลังหรือ toxic กับลูกกับคนรอบข้างนะครับเพราะนั้นเราต้องเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์เราต้องเข้าไปปลดล็อกปมทางจิตใจเราต้องจัดการเรื่องข้างในให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็เริ่มพัฒนาตัวเองเริ่มเรียนรู้ในการที่แบบว่าแก้ไขตัวเองในแง่มุมต่างๆไม่ว่าจะเป็นทำสุขภาพให้ดีขึ้นนะครับอ่านหนังสือเกี่ยวกับความสัมพันธ์หรือไม่ก็เรียนรู้ด้านจิตวิทยานะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยค่อยๆเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็ทบทวนแล้วจะทำให้เราเนี่ยค่อยๆให้อภัยตัวเองและคนที่เข้ามาในชีวิตในอดีตได้ครับเพราะว่าตราบใดที่เรายังไม่ให้อภัยตัวเองแล้วก็คู่ของเราได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะไม่สามารถ move on ไปข้างหน้าได้ครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเติบโตไปข้างหน้าอย่างมั่นคงครับและสิ่งที่ได้ไม่ใช่เราคนเดียวครับลูกเราก็จะได้คู่ชีวิตเราในอนาคตก็จะได้ครับข้อที่ห้านะครับมองหาคนมาเติมเต็มตัวเองนะครับก็คืออย่างง่ายๆคนที่เป็นเพศชายเนี่ยเวลาเลิกกันไปกับภรรยาเนี่ยบางครั้งเนี่ยไปเลี้ยงลูกแล้วก็โดยที่ตัวเองไม่มีคู่ชีวิตก็จะมีปัญหาครับเพราะว่าผู้ชายเนี่ยมีความต้องการทางเพศค่อนข้างสูงกว่าผู้หญิงครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเลี้ยงลูกโดยที่เราไม่ได้ระบายเรื่องทางเพศเลยอาจจะทำให้เราเครียดแล้วก็อาจจะทำให้เราหงุดหงิด toxic หรืออะไรก็ตามครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเริ่มเคลียร์ตัวเองได้และให้อภัยตัวเองได้และให้อภัยคู่ชีวิตแล้วนะเราอาจจะมองหาคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตหรืออะไรกันนะครับแต่สิ่งสำคัญที่ต้องคุยกันคือว่าเราจะต้องคุยให้เข้าใจครับว่ามันมีลูกของเรานะที่เรายังต้องให้ความสำคัญอะไรก็ตามแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญที่หลายคนไม่รู้คือว่าถ้าเราไม่สามารถให้คู่ชีวิตเป็นอันดับหนึ่งได้ตอนที่เขาเข้ามาใหม่แล้วก็อาจจะต้องแบบให้ความสำคัญยิ่งกว่าลูกอีกถ้าเกิดเราทำแบบนั้นไม่ได้สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเราจะมีปัญหากับคู่ชีวิตครั้งต่อไปครับเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งครับถ้าเราไม่สามารถให้ความสำคัญเขาเป็นอันดับหนึ่งได้ไม่รับรองตรงนั้นได้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะมีปัญหากับเขาเป็นครั้งที่สองครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายังไม่ได้เป็นไปได้คือเราจะอาจจะต้องรอก่อนหรือถ้าเป็นไปได้คู่ของเรานะครับต่างคนต่างให้อภัยกันแล้วก็ยังมีเยื่อใยต่อกันยังไม่ได้เกลียดกันอะไรกันมากก็ถ้าสามารถกลับไปแต่งงานกับคู่เก่าได้ก็จะดีกับลูกมากๆเพราะว่าจะทำให้ลูกรู้สึกมีความสุขจะทำให้ลูกรู้ว่าเออจริงๆแล้วความสัมพันธ์มันแก้ได้จริงๆแล้วทุกคนรักกันมันไม่ได้มีปัญหาคือการที่พ่อแม่กลับไปถ้าทุกคนยังโอเคยังไม่มีใครกันมันก็จะดีกับลูกมันจะทำให้ลูกเห็นว่าอ๋อจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องทำคือแก้ไขตัวเองพัฒนาตัวเองเปลี่ยนตัวเองแล้วเราจะสามารถรักษาความสัมพันธ์ได้แล้วจะทำให้สถาบันครอบครัวเข้มแข็งนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมีปัญหานะครับเรื่องอารมณ์นะครับหรืออยากปลดล็อกอยากให้อภัยตัวเองอยากให้อภัยคู่ชีวิตที่เราเลิกลาต่อไปเพื่อจะได้ move on ก็สามารถติดต่อ coaching ปลดล็อกได้ครับมีคุณพ่อนะครับที่เขาเข้ามานะครับพอเขาได้ปลดล็อกการให้อภัยที่เขามีต่อคู่ชีวิตสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาสามารถปฏิสัมพันธ์กับแม่ของลูกได้นะครับโดยที่ยังเป็นเพื่อนกันได้ดีคุยกันได้ดีปรึกษากันได้และสามารถค่อยๆทำให้ภรรยาเนี่ยได้เลี้ยงลูกได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ทำให้ลูกค่อยๆมั่นใจตัวเองมากขึ้นนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับรักและห่วงใย coachadinan สวัสดีครับ